ทุกม้าพร้อมครับในขณะนี้ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ซีเคเลเวอร์ขณะนี้ เอ็น วาย ออทัมเป็นตัวนำจิรนาถเป็นตัวที่สองซีเคเลเวอร์ที่สามคุณอรวรรณที่สี่ ถัดไปเป็น มาชูพิกซูที่โค้งป้ายเก้า เอ็น วาย ออทัมเป็นตัวนำจิรนาถเป็นตัวที่สอง ซีเคเลเวอร์ที่สามคุณอรวรรณที่สี่ ถัดไปเป็น พิงกี้ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ เอ็น วาย ออทัมยังเป็นตัวนำ จิรนาถเป็นตัวที่สอง ซีเคเลเวอร์ที่สามคุณอรวรรณที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เอ็น วาย ออทัมเป็นตัวนำจิรนาถเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นซีเคเลเวอร์ และขวัญใจสันติภาพ ขณะนี้ เอ็น วาย ออทัมยังเป็นตัวนำติดตามด้วยขวัญใจสันติภาพ และซีเคเลเวอร์ ถัดไปเป็นคุณอรวรรณ